สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของ NingSiri Crochet สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri.com/shop ขอบคุณนะคะ
อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะก็จะเป็นไหม Memory นะคะที่เป็นเส้น summer นะคะเบอร์ 20 หรือว่า 1.5 มิลนั่นเองนะคะ ใช้กับเข็มวันนี้จะใช้เป็น 2 มิลนะคะ แล้วก็มีกรรไกรนะคะ กรรไกรเข็มเก็บงาน วันนี้ใช้เป็นหัวโลหะนะคะ เพราะว่าบางทีเราจะต้องแบบเก็บเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยหรือว่าต้องเย็บงานนะคะ หัวแหลมๆแบบนี้ช่วยได้นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดนะคะ ก็ใช้เป็นเข็มพลาสติกเก็บงานได้นะคะ แล้วก็มีที่คั่นลายค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ อันนี้นะคะยางรัดผมนะคะ เพื่อนๆเลือกที่มันค่อนข้างแข็งแรงนะคะ เพราะว่าจะได้ใช้ได้นานๆนะ ถ้าเราเลือกแบบที่มันไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ย ใช้ไปสักพักมันจะหลุดได้นะคะ แล้วก็มันจะแบบเสียดายอะเราอุตส่าห์ถักอะไรเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการถักกัน เราจะร้อยไหมนะคะ มาที่นิ้วแบบนี้ค่ะ บิดนะคะให้ด้านสั้นค่ะอยู่ข้างบน ใช้เข็มนะคะ เกี่ยวไหมลอดห่วงมา แล้วก็จิ้มแบบนี้นะคะ จิ้มแบบนี้ เกี่ยวไหมนะคะ ลอดมานะ แล้วก็ในเข็มอะค่ะ มี2ห่วงนะคะ เกี่ยวไหมลอด2ห่วงเข้ามาเลย อันนี้คือการถักคอทอนะคะ แล้วเราก็จะถักนะคะ ให้รอบตัวยางรัดผมเลยนะคะ จิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ รวบ ถักแบบนี้นะคะ คอทอแบบนี้ ไปจนรอบตัวงานเลยนะคะ ถักให้พอดีพอดีไม่ต้องแน่นหรือหลวมเกินไปค่ะ แค่ต้องถักให้เต็มเส้นนะคะ เพราะว่ามันจะได้ดูสวยด้วยนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะไปถัก คอทอนะคะรอบตัว ยางรัดผมแล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถักมาถึง อันสุดท้ายแล้วนะคะก็คือเขาก็จะมีความแน่นๆแบบนี้นะคะหนิงก็จะมารอหอนะคะก็คือจิ้มลงไปในหลักแรกนะคะที่เราขึ้นต้นงาน เกี่ยวไหมเข้ามานะคะ มี2ห่วงทีนี้นะคะเราจะนำห่วงซ้ายเนี่ยลอดมาขวาแบบนี้ค่ะ งานเขาก็จะเชื่อมกันแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นต้นนะคะด้วยการถัก1 2 3นะคะ ถักโซ่นะคะ4 5 6 7นะคะทีนี้จะให้เพื่อนๆนะคะคั่นลายไว้ในโซ่หลักที่4นะ1 2 3 4คั่นไว้เลย แล้วเราก็จะถัก พอ2คอนะคะ1 2หลักเว้นหลักนะคะ เว้นตรงนี้1หลักนะคะ1หลักแล้วก็จิ้มหลักถัดไปค่ะ รวบทีละ2ห่วง โซ่3พอ2คอเว้น1ห่วงนะคะแล้วก็ถักพอ2คอลงในห่วงถัดไป โซ่3เว้น1หลักแล้วก็พอ2คอในห่วงถัดไป เราจะถักอย่างเงี้ยค่ะไปจนรอบตัวงานเลยนะคะ เว้น1นะคะแล้วก็หลักถัดไป งานที่ได้จะมีลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อตอนที่เราถักได้รอบตัวงานแล้วนะคะ ต่อมานะคะก็จบแถวนะคะด้วยการถักโซ่1ก่อนนะคะแล้วก็ พอคอนะคะพัน1ครั้งจิ้มลงตรง ที่เราคั่นลายนะคะ จิ้มอย่างนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ มี3ห่วงเนี่ยรวบทีเดียว3ห่วงไปเลยนะคะ อันนี้ก็ ตัวพอคอเนี่ยจะแทนตัวโซ่นะคะ2หลักนั่นเองนะต่อมานะคะ ขึ้นต้นงานด้วยโซ่1ให้คั่นลายไว้นะคะที่โซ่1อันนี้ แล้วก็คอทอลงในช่องเดิมเลยนะคะ คล้องแบบนี้ไปเลย แล้วก็ถักนะคะโซ่1 2 3โซ่3จิ้มลงโซ่หลักแรกเมื่อกี้นะคะ เกี่ยวไหมมารอหอนะคะ ก็จะได้เป็นปุ่มแบบนี้นะคะ ข้างๆแบบนี้ ต่อมาค่ะ เราจะถักโซ่5นะคะ 1 2 3 4 5นะคะ แล้วก็มาคอทอตรงช่องโซ่ด้านล่างนะคะ อันนี้ คอทอ1หลัก ตามด้วยนะคะ ทำปุ่มเหมือนเดิม โซ่3จิ้มลงในหลักแรก เกี่ยวไหมรอหอค่ะ โซ่5แล้วก็มาคอทอตรงช่องโซ่3ข้างล่างนะคะ ถักอย่างเงี้ยค่ะ ทุกๆอันเลย โซ่3จิ้มหลักแรกนะคะ แล้วก็รอหอ โซ่5คอทอในช่องโซ่ข้างล่าง โซ่3จิ้มหลักแรก รอหอ โซ่5แล้วก็คอทอลงในช่องโซ่3ข้างล่างค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ไปถักแบบนี้นะคะ จนรอบตัวงานนะคะ แล้วก็มาดูวิธีการจบแถวแล้วก็ขึ้นแถวใหม่กันนะคะ ในแถวนี้นะคะ เราก็จะจบงานนะคะ ด้วยการขึ้นโซ่2นะคะ แล้วก็ถักพอ1คอนะคะ จิ้มลงตรงโซ่1ที่เราคั่นลายไว้นะ นี่นะคะ แล้วก็จิ้มตรงที่เราคั่นลายไว้ ถักพอ1คอค่ะ ตัวพอ1คอนี้มันจะแทนโซ่3นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็ให้ขึ้นต้นโซ่1นะคะ แล้วก็คอทอลงในช่องเดียวกันนี้นะ ส่วนโซ่1เนี่ยก็เหมือนเดิมค่ะ ให้คั่นลายไว้นะคะ ถักโซ่5หลักนะคะ 1 2 3 4 5แล้วก็มาคอทอตรงกลางโซ่นะคะ ตรงกลางโซ่ของข้างล่างนะคะ โซ่5คอทอ เราจะถักแบบนี้ค่ะ ไปตลอดทั้งแถวเลยนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆไปถักนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งแถวเลย แล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ อันนี้สำหรับแถวนี้นะ ถักแค่โซ่5 แล้วก็คอทอลงในช่องโซ่ข้างล่างเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ จบงานนะคะ ด้วยการถักโซ่2หลัก พอ1คอในโซ่1นะคะ ที่เราเริ่มต้นแถวนะคะนี้ พอ1คอเนี่ยมันจะแทนโซ่3หลักนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ก็ถักโซ่1นะคะ คอทอ แบบนี้นะคะ เราคั่นลายไว้ตรงโซ่1นะคะ แล้วก็ถักโซ่3หลักนะคะ 1 2 3 ถักเม็ดข้าวโพดนะคะ ตรงคอทอข้างล่าง 1 2 3 นะคะ ในนี้มี4ห่วงรวบเลยนะคะ แล้วก็ถักโซ่3แล้วก็มาคอทอนะคะ ตรงห่วงโซ่5ด้านล่าง โซ่3เม็ดข้าวโพดนะคะ ตรงคอทอของแถวล่างนะ 1 2 3 นะคะ มี4ห่วงรวบ แล้วก็โซ่3คอทอตรงห่วงโซ่5ข้างล่าง โซ่3เม็ดข้าวโพดนะคะ 1 2 3 เราถักแบบนี้ค่ะ ไปจนรอบตัวงานนะคะ อันนี้เป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะ พอถักเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนเก็บงานนะคะ ถักเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็โซ่3แล้วก็มา รอหอตรงที่เราคั่นลายนะคะ แบบนี้ แล้วก็เกี่ยวไหมมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเก็บปลายไหมนะคะ สอดไปตามหลักต่างๆนะคะ แล้วก็ ค่อยร้อยไหม เพราะว่าเราเก็บไว้สั้น ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ งานที่ได้นะคะก็จะมีลักษณะเป็นริ้วๆแล้วก็เหมือนตาข่ายแบบนี้นะคะ เวลาเรามัดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบ2ชั้นแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็จะดูสวยไปอีกแบบนะคะ เหมือนลูกไม้เลย ถ้าเพื่อนๆนะคะ สนใจสินค้านะคะ ซื้อได้ที่ ningsiri.com/shop หรือว่า NingSiri Crochet ใน Facebook ได้ค่ะ แล้วก็ถักติดขัดตรงไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยนะ หนิงเห็นแล้วจะเข้ามาตอบให้เลยค่ะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกนะคะ หนิงยังมีอีกหลายแบบนะคะ ที่เป็น ยางมัดผมแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังมีงานถักอื่นๆด้วยนะคะ หนิงฝากกด ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ เราพบกันนะคะ คลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ